เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่ เก้าสิบหก วันนี้หลังจากการประลองขี่ม้ายิงธนูผ่านพ้นไปก็ต้องรื้อกระโจมเดินทางกลับเมืองหลวง คณะราชทูตของแคว้นหนานลีเดินทางมาเมืองหลวงได้หลายวันแล้ว พวกเขาได้มีกำหนดการเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะเดินทางกลับในวันมะรืนนี้ แต่ว่าระหว่างทางกลับเมืองหลวงนั้น จู่ๆองค์หญิงหกก็มุดขึ้นรถม้าของหมิงฐานด้วยความกลัดกลุ้มใจ ครั้นหมิงฐานเห็นนางมีสภาพจิตใจเศร้าสร้อยเสื่องซึมขึ้นมาอย่างฉับพลัน ก็เอ่ยถามอย่างระมัดระวังว่า เกิดอันใดขึ้นหรือ ก่อนการประลองข้าได้ตกลงกับแม่ทัพน้อยเสินไว้ว่าถ้าหากข้าชนะเขาก็จะตอบข้าว่าตอนนี้เขามีสตรีที่ชอบหรือไม่ นางเอามือเท้าแก้มหน้าเปี่ยมล้นไปด้วยความทุกข์ระทม เมื่อครู่ข้าไปถามเขาบอกว่าไม่มี หมิงฐานโล่งอก เช่นนั้นก็ดีเลยมิใช่หรือ ข้าถามเขาว่ายินดีเป็นพระสวามีของข้าหรือไม่ เขาบอกว่าเขาเป็นนักรบของแคว้นต้าเซียน ควรจะปกป้องพิทักษ์บ้านเมืองจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ไหนเลยจะไปเป็นบุตรเขยของแคว้นอื่นได้ ข้าบอกว่าเขาเข้าใจผิดแล้ว ข้าไม่ได้คิดจะให้เขาไปจากแคว้นต้าเซียนเสียหน่อย ข้าแต่งมาอยู่ที่นี่ก็ได้นี่นา เขาก็บอกอีกว่าเพิ่งจะรู้จักกันเมื่อวานนี้ จะให้ทาบทามสู่ขอเลยได้อย่างไร การแต่งงานจะต้องรู้จักและเข้าใจกันและกันก่อน ถึงจะตัดสินใจได้ แต่ว่าวันมะรืนข้าก็ต้องกลับหนานหลี่แล้ว ไหนเลยจะมีเวลาไปทำความรู้จักกับเขาเล่า พอพูดถึงตรงนี้ ใบหน้าซาลาเปาดวงน้อยขององค์หญิงหกก็งองำลง เจ้าว่าเป็นเพราะเขารังเกียจข้าใช่หรือไม่ เขาถึงได้ปฏิเสธข้าครั้งแล้วครั้งเล่า การแต่งงานในแคว้นต้าเซียนของพวกเจ้า ยุ่งยากวุ่นวายเพียงนี้เชียวหรือ ถึงแม้ข้าจะทูลขอให้ฮ่องเต้แห่งแคว้นต้าเซียนของพวกเจ้ามีรับสั่งบังคับเขาได้ แต่ถ้าหากเขาไม่ยินยอม ข้าทำเช่นนี้ก็มีแต่จะทำให้เขาเกลียดชังข้ามากกว่าเดิมมิใช่หรือ เมื่อก่อนกระทั่งขอให้กษัตริย์หนานลีส่งพระราชสารบอกให้ผู้อื่นหย่าภรรยา นางก็ยังเคยทำมาแล้ว แต่บัดนี้กลับคิดพะวง กลัวว่าเซินอี้จะไม่ยินยอม นอกจากหมิงฐานจะเหนือความคาดหมายแล้ว ยังรู้สึกปลาบปลื้มมากทีเดียว ดูท่าองค์หญิงน้อยคงจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว นางคิดใคร่ครวญ จากนั้นวิเคราะห์ว่า ดูท่าแล้วญาติผู้พี่สกุลเซินคงไม่ได้ตั้งใจปฏิเสธหรอก พวกเจ้ารู้จักกันเป็นระยะเวลาสั้นเกินไปจริงๆ เรื่องการแต่งงานน่ะเขาต้องคิดให้รอบคอบ เจ้าก็ยิ่งต้องรอบคอบมากกว่า จริงหรือ องค์หญิงหกมองนางด้วยท่าทางน่าสงสารเวทนา หมิงฐานพยักหน้า ต่อมาก็กวักมือเรียก บอกใบ้ให้นางขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิด นางขยับเข้าไปหาด้วยความสงสัยเคลือบแคลง หมิงฐานเอ่ยขึ้นเสียงเบา เมื่อครู่ตอนพวกเจ้าประลองกัน ข้าถามสามีแล้ว สามีบอกว่าในกองทัพติ้งเปยไม่มีผู้ใดมีฝีมือการขี่ม้ายิงธนูเหนือไปกว่าแม่ทัพน้อยเซินอีกแล้ว ถ้าเขาจะทำจริงๆ เมื่อกี้ก็สามารถยิงลูกธนูของเจ้าให้หล่นไปพร้อมๆกับยิงเข้าเป้าได้ องค์หญิงหกตะลึงลานไปชั่วขณะก่อนจะเอ่ยอย่างเชื่องช้า เช่นนั้นเขาก็จงใจอ่อนข้อให้ข้า หาไม่แล้วจะเป็นเช่นใดได้เล่า แสดงว่าเขาไม่ได้เกลียดชังเจ้าหรอก องค์หญิงหกรีบกุมมือหมิงฐานเอาไว้ ในเมื่อเขาไม่ได้เกลียดข้า แล้วพวกเราจะทำความรู้จักกันอย่างไรดี เหลืออีกแค่สองวันเท่านั้น อีกอย่างทางเสด็จพ่อข้าก็ได้ดูตัวบุตรเขยที่หนานหลี่เอาไว้ให้ข้าแล้วด้วยพอพูดถึงช่วงท้าย นางก็ร้อนตัวเล็กน้อย ซุ้มเสียงแผ่วลงเรื่อยๆ แต่ว่านางก็นึกอันใดบางอย่างขึ้นมาได้ จึงรีบร้อนเอ่ยเสริมขึ้นว่า แต่ถ้าหากแม่ทัพน้อยเซินไปสู่ขอกับเสด็จพ่อ เสด็จพ่อจะต้องพิจารณาใหม่อีกครั้งแน่นอน เจ้าเองก็รู้ว่าเสด็จพ่อข้าให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างหนาหลุยกับต้าเซียนยิ่งกว่าอะไร เช่นนี้นี่เอง หมิงฐานพยักหน้า ความคิดเคลื่อนไหวทำงาน ทันใดนั้นก็นึกวิธีออกมาได้ เพียงแต่นางพลันนึกถึงจิ้งจอกขาวที่ถูกองค์หญิงน้อยหอบกลับไปขึ้นมา พอความคิดมาถึงปาก นางก็กลืนกลับลงท้องไปทันที นางจงใจกระแอมกระไอสองที แล้วเอ่ยอย่างเชื่องช้า วิธีน่ะย่อมมีอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าองค์หญิงหกอยากจะรู้ด้วยใจจริงหรือไม่ องค์หญิงหกงุนงงนิดๆ ข้าจริงใจยิ่ง หมิงฐานหาได้มององค์หญิงหกไม่ นางเพียงแต่ลูบรอยยับย่นบนเสื้อผ้าอย่างเนิบช้า พร่ำบ่นไปเรื่อยเปื่อย อย่างไม่เดือดเนื้อร้อนใจว่า นี่ก็ใกล้จะเข้าเหมันฤดูแล้ว แต่ชุดหน้าหนาวปีนี้ยังไม่ได้ตัดเย็บเลย ปีที่แล้วก็ไม่ได้ตัดชุดใหม่ เฮ้อ เป็นถึงพระชายาผู้สูงส่ง แต่ใช้ชีวิตประหยัดมัธยัสถ์มากเกินไปจริงๆ ในที่สุดองค์หญิงหกก็รู้สึกตัว ข้าข้ายกจิ้งจอกขาวให้เจ้า หมิงฐานช้อนตาขึ้นมองดูนางอย่างสงบเยือกเย็น ถ้าหากเมื่อวานเจ้ามอบให้อย่างจริงใจก็คงจะมีค่ามากพอแต่ว่าเจ้ารีบกลับไปแล้ววันนี้ก็ไม่ได้มีค่าถึงเพียงนั้นแล้ว ถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องการสิ่งใดข้าจะให้เจ้าทุกอย่างหมิงฐานแซงทำเป็นใคร่ครวญตรึกตรองผ่านไปครู่ใหญ่กว่าจะเอ่ยขึ้นว่า ก่อนจะไปมาย่างน่องแกะที่จวนอ๋องให้ข้ากินสักน่องก่อน ได้หมิงฐานพึงพอใจยามนี้ถึงค่อยยิ้มตาหยีพลางเรียกให้นางเอาหูเข้ามาใกล้ๆกระซิบลงที่ข้างหูของนางเสียงเบาสองสามประโยคเมื่อองค์หญิงหกได้ยินหลังจากคิดทบทวนครู่หนึ่งใบหน้าซาลาเปาก็ยิ้มสดใสขึ้นมาทันที น่องแกะสองน่ององค์หญิงอย่างข้าจะย่างให้เจ้าสองน่องเลย สองวันให้หลังคณะราชทูตจากหนานลุยเตรียมตัวเดินทางกลับฮ่องเต้เฉิงคังได้เตรียมของกำนันไว้หลายสิบคันรถพร้อมด้วยพระราชสารไต่ถามสารทุกข์สุขดิบหนึ่งฉบับนั่นเป็นการแสดงไมตรีฉันพันธมิตรจากแคว้นต้าเซียนหมิงฐานตื่นขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวตั้งแต่เช้าตรู่นางนั่งรถม้าของตวนอ๋องรีบเดินทางออกไปส่งองค์หญิงหกถึงประตูเมืองเป็นพิเศษเมื่อเห็นว่าเป็นหมิงฐานองค์หญิงหกก็กระวีกระวาดลงจากหลังอาชามากุมมือทั้งสองข้างของนางเอาไว้คลี่ยิ้มแล้วเอ่ยว่า ข้านึกว่าเจ้าจะไม่มาเสียแล้วจะเป็นไปได้อย่างไรสัญญาไว้แล้วว่าจะมาส่งเจ้าก็ต้องมาส่งสิรีเออถือกล่องผ้าดิ้นใบหนึ่งเข้ามาอย่างถูกจังหวะหมิงฐานรับกล่องผ้าดิ้นมาก่อนจะยื่นส่งออกไป มอบให้ข้าหรือองค์หญิงหกรับมา มองพินิจด้วยความอยากรู้อยากเห็นอยู่ครู่หนึ่ง ข้าเปิดดูตอนนี้เลยได้หรือไม่หมิงฐานพยักหน้าได้อยู่แล้วองค์หญิงหกเปิดออกดูอย่างอดใจรอไม่ไหวในนั้นมีถุงหอมอันงามวิจิตรปราณีตอย่างที่สุดใบหนึ่งใส่วางอยู่นางจ้องมองตาไม่กระพริบพร้อมเอ่ยอุทานว่า งดงามเหลือเกินนี่เจ้าปักเองหรือ วันนั้นก่อนจะลงจากรถม้าองค์หญิงหกพร่องถามหมิงฐานว่าถุงหอมตรงข้างเอวติ้งเป่ยอ๋องได้มาจากที่ใดปักลวดลายได้งดงามเหลือเกินหมิงฐานจึงจดจำเรื่องนี้เอาไว้ในใจพอกลับจวนไปก็ปักถุงหอมให้องค์หญิงน้อยผู้นี้หนึ่งใบ องค์หญิงหกถูกอกถูกใจเป็นที่สุดพอพลิกดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งนางก็ชี้ไปยังตัวอักษรคำว่าฉุนที่ปักซ่อนเอาไว้ด้านในพลางพูดขึ้นอย่างแตกตื่นระคนดีใจว่า เจ้ายังปักชื่อของข้าด้วย หมิงฐานโค้งริมฝีปาก พร้อมพยักหน้า แต่ว่านี่มันอันใดกัน นี่คือซาลาเปาหรือ องค์หญิงหกมองดูลายปักบนถุงหอม รู้สึกชะงนเล็กน้อย สิ่งนี้ไม่ว่าจะมองอย่างไร ก็เหมือนซาลาเปา เหตุใดต้องปักซาลาเปาลงบนถุงหอมของนางด้วยเล่า หมิงฐานบีบแก้มของนางเบาๆ อย่างอดใจไม่ไหว ก็ซาลาเปานะสิ เอาล่ะ อย่างไรเสีย หากเรื่องนี้สำเร็จ ช้าเร็วเจ้าก็ต้องมาที่เมืองหลวงอีกครั้ง ข้าส่งแค่นี้แล้วกัน เจ้ารีบขึ้นมาเถิด เสด็จพี่ของเจ้ารอแย่แล้ว หมิงฐานเอ่ยเร่ง ในทีแรก องค์หญิงหกยังอาลัยอาวรณ์อยู่ไม่น้อย แต่พูดเช่นนี้ก็เหมือนจะถูก นางพยักหน้าเบาๆ มองดูเซินวี่ที่ขี่อยู่บนหลังอาชาแผ่นหลังเหยียดตรงตระหง่าน ราวกับต้นสนแวบหนึ่ง จากนั้นก็กอดหมิงฐานเล็กน้อย ด้วยความยินดีปรีดา ซ้ำยังกระซิบที่ข้างหูหมิงฐานเสียงแผ่วเบาว่า เจ้ารอข้ามาเป็นพี่สะใภ้ของเจ้าเสียเถิด องค์หญิงหกผู้นี้อายุยังไม่มาก แต่เหตุใดถึงเอาแต่คิดจะยกลำดับอาวุโสให้ตนเองอยู่เรื่อยหนอ หมิงฐานคิด เซินวี่จามออกมาอย่างไม่มีสาเหตุ เขาหันมองไปทางองค์หญิงหกที่กำลังคุยเจ้ยแจ้วกับญาติผู้น้องฐานแวบหนึ่ง ในใจมีลางสังหรณ์ไม่ดีบางอย่าง อยู่ๆก็ถูกมอบหมายภารกิจ ให้อารักขาคณะราชทูตและของกำนันตอบแทนกลับไปยังแคว้นหนานลี แค่นี้เขาก็รู้สึกสับสนงุนงงมากพอแล้ว คณะราชทูตแคว้นหนานหลี่มากันกลุ่มใหญ่ การเดินทางกลับก็สะดวกราบรื่นตลอดทั้งเส้นทาง มีอันใดต้องอารักขากัน เขาจึงมักจะรู้สึกว่างานที่ฝ่าบาทมอบหมายให้นี้แปลกประหลาดชอบกล ออกจากเมืองมาได้ไม่นาน องค์หญิงหกก็จงใจลดความเร็วในการเคลื่อนตัวลง จนกระทั่งขี่อาชา ตีคู่ไปกับเซินวี่ นางจึงเอ่ยด้วยรอยยิ้มกว้างว่า แม่ทัพน้อยเซินเดินทางกลับเส้นทางยาวไกล ยามนี้พวกเรามีเวลามาทำความรู้จักกันให้เต็มที่แล้ว เซินวี่อึ้งงันไปครู่ใหญ่ เขาเพิ่งจะรู้สึกตัวขึ้นมาได้ในที่สุด หลังจากส่งองค์หญิงหกกลับไปแล้ว หมิงฐานก็พักผ่อนนอนเกียจคร้านอยู่ในจวน เป็นเวลาหลายวัน มิได้ออกไปข้างนอกอีกเลย บัดนี้เรื่องที่หลิงโจวสิ้นสุดลงแล้ว เรื่องการบุกยึดหลงโจวคืน ก็ดูเหมือนจะกลับมาเริ่มเตรียมการอีกครั้ง หลายวันมานี้ เจียงสุยมักจะพบปะแขกเหรื่อที่จวนหวั่นเจี้ยน หมิงฐานเองก็มิได้ไปรบกวน ช่วงนี้กำลังจะเข้าสู่เหมันฤดู ใกล้จะถึงช่วงสิ้นปีอีกครั้งแล้ว นางเองก็มีเรื่องมากมายให้ต้องสะสางเช่นกัน แต่ว่าเผยซื่อกลับมาเยือนถึงจวนติ้งเป่ยอ๋องอย่างหาได้ยากยิ่ง นางเป็นมารดาของพระชายา จะมาเยือนจวนอ๋องก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่นางคะนึงว่าตนเองไม่ใช่มารดา ผู้ให้กำเนิดหมิงฐาน อย่างไรก็ไม่กล้านึกอยากจะไปก็ไป นึกอยากจะมาก็มา เสมือนจวนอ๋องเป็นสวนหลังบ้านของตนเอง ยามปกติหากไม่มีเรื่องอื่นใด ก็มักจะเป็นหมิงฐานที่กลับไปจวนจิ้งอันโหเสียมากกว่า ท่านแม่ ไฉนวันนี้ถึงมีเวลาแวะมาได้เล่าเจ้าคะ หมิงฐานประคองเผยซื่อนั่งลงบนที่นั่งตำแหน่งประธานในห้องโถงใหญ่ ต่อมาก็สั่งให้สู้ซินยกน้ำชาและขนมที่เผยซื่อชอบกินเข้ามา เผยซื่อขยับฝาถ้วยชาเบาๆ เอ่ยด้วยรอยยิ้มอบอุ่นละมุนละไม ไม่มีอันใดหรอก วันนี้ไปชมละครเรื่องใหม่ของคณะละครฝูชุนที่จวนชางกัวกงเลยแวะมาเยี่ยมเจ้าด้วย จวนชางกัวกงกับจวนติ้งเป่ยอ๋องผ่านทางเดียวกัน จนสามารถเดินทางกลับจวนจิ้งอันโหได้สองรอบด้วยซ้ำ หมิงฐานเข้าใจความหมาย จึงสั่งให้พวกสาวใช้ของจวนอ๋องที่เผยซื่อไม่รู้จักออกไปข้างนอกก่อนชั่วคราว กระทั่งคนรอบด้านออกไปจนหมดแล้ว หมิงฐานถึงได้เอ่ยถามขึ้น ท่านแม่ ตกลงแล้วมีเรื่องอันใดหรือ เผยซื่อเองก็ไม่อ้อมค้อมวกวน นางหยุดคิดเลือกสรรถ้อยคำ แล้วถามว่า ระยะนี้ท่านอ๋องได้พูดเรื่องในราชสำนักอันใดกับเจ้าบ้างหรือไม่ ไม่เลยเจ้าค่ะ เผยซื่อนิ่งเงียบครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นเอ่ยขึ้นอีกครั้ง จริงๆก็ไม่มีอันใดหรอก เพียงแต่ช่วงนี้ข้าเห็นบิดาเจ้าดูมีเรื่องหนักอกหนักใจ ข้าถามเขา เขาก็ไม่พูด เผยซื่อถอนหายใจเฮือกใหญ่ ข้ากับบิดาเจ้า เจ้าเองก็รู้ดี หากเป็นแต่ก่อนก็ช่างปะไร แต่ว่าบัดนี้นางมีท่าทางลำบากใจเล็กน้อย พักใหญ่ผ่านไป นางก็กระซิบถ้อยคำบางอย่างที่ข้างหูหมิงฐานเสียงเบา ครั้นหมิงฐานได้ยินก็แตกตื่นตกใจจนตาเบิกถลน จริงหรือ เชิญท่านหมอมาตรวจหรือยังเจ้าคะ เผยซื่อพยักหน้า เชิญท่านหมอมาตรวจสองคนแล้ว ต่างก็บอกว่าเผยซื่อพูดไม่ออกจริงๆ อายุปูนนี้แล้ว หาหนทางรักษาอย่างไร ก็ไม่มีบุญวาสนาเสียที นางเลิกหวังไปนานแล้ว แต่ว่าบัดนี้กลับมีข่าวมงคลขึ้นมา พูดไปก็น่ากระดากอายอยู่ไม่น้อย หมิงฐานยังคงตกอยู่ในห้วงแห่งความตกใจตื่นตะลึง สติไม่กลับเข้าร่างอยู่กับครึ่งค่อนวัน เผยซื่อลูบท้องน้อยอย่างแผ่วเบา มุมปากยกโค้งเป็นรอยยิ้มนุ่มนวลอย่างห้ามไม่อยู่ ช่วงนี้ข้าค่อนข้างชอบกินเผ็ด ใครๆก็บอกว่าชอบกินเปรี้ยวกินเผ็ดจะได้บุตรสาว ข้าหวังว่าจะเป็นแม่นางน้อย ถ้าเหมือนกับเจ้าตอนเด็กๆ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ตัวขาวผ่องน่ารักน่าชัง สดใสร่าเริง ว่านอนสอนง่าย ชวนให้คนรักใคร่ชื่นชอบยิ่งนัก หมิงฐานมองดูท้องน้อยของเผยซื่อแวบหนึ่ง ครั้นแล้วก็ดื่มชา เพื่อสงบจิตสงบใจหนึ่งอึก ในที่สุดนางก็เริ่มรู้สึกจริงแท้ขึ้นมา นางเอ่ยพูดเสียงอ่อนแผ่ว จะน้องชายหรือน้องสาวก็ล้วนดีทั้งนั้น อย่างไรก็เป็นเด็กที่มีบุญวาสนาทั้งสิ้น แน่นอนว่าถ้าหากเป็นน้องชายจะดียิ่งกว่า ลูกสาวพอออกเรือนไปแล้ว ยากจะอยู่ตอบแทนบุญคุณ ข้างกายบิดามารดาได้ เผยซื่อได้ยินดังนั้น รอยยิ้มก็ยิ่งขยายกว้างมากขึ้น เจ้าพูดถูก ถึงอย่างไรก็เป็นเด็กที่มีบุญวาสนา ในอนาคตข้างหน้า มีพี่ชายพี่สาวให้พึ่งพา ถ้าหากเป็นเจ้าเด็กไม่เอาไหน ก็ค่อยให้ไปเล่าเรียน วิชาความรู้กับพี่ชายใหญ่ หมิงฐานแย้มยิ้มพลางพยักหน้า จิบน้ำชาเบาๆหนึ่งอึก นางมีหรือจะไม่รู้ว่าในใจของเผยซื่อหวังจะให้กำเนิดบุตรชาย เพียงแต่ติดที่ในจวนมีพี่ชายคนโตอยู่แล้ว กลัวว่าความวาดหวังของตนเองจะพาให้นางเข้าใจผิด ทำให้ความผูกพันฉันแม่ลูกร้าวฉาน ถึงได้กล่าวเช่นนี้ออกมา อันที่จริงนางกลับคาดหวังให้เผยซื่อให้กำเนิดบุตรชายมากกว่า ความสามารถและนิสัยใจคอของพี่ใหญ่นั้น นางเข้าใจดี เขาจิตใจดีงาม มีเมตตาเปี่ยมคุณธรรม แต่ก็ดื้อรั้นหัวแข็ง หากอยากจะให้เขาออกรบ แผ่ขยายดินแดนในช่วงวัยหนุ่ม พอถึงช่วงมีอายุก็สามารถกุมอำนาจไว้ในมือได้เหมือนอย่างบิดา เช่นนั้นก็เลิกคิดไปได้เลย จวนจิ้งอันโห ยืนหยัดมานับร้อยปี แม่ทัพนายกองผู้มีชื่อเสียงมีมากมายเต็มตระกูล หากอยากจะรักษาความเจริญรุ่งโรจน์ในตอนนี้ ให้ดำเนินสืบต่อไป ก็ต้องให้กำเนิดแม่ทัพนายกองยอดอัจฉริยะออกมาอย่างต่อเนื่อง และเพื่อแผนการในระยะยาว ตระกูลสูงศักดิ์เลื่องชื่อ ล้วนแต่คาดหวังให้มีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นกันทั้งนั้น นางบอกเล่าความคิดของตนเองให้เผยซื่อฟังอย่างอ้อมๆ เผยซื่อจิตใจอ่อนไหว ซ้ำยังให้ความสำคัญกับชื่อเสียงเป็นที่สุด มักจะเอาแต่คิดว่าตนเองมิใช่มารดาผู้ให้กำเนิดหมิงฐาน ไม่อยากให้ผู้อื่นคิดว่ามารดาเลี้ยงอย่างนางประจบเอาใจจวนอ๋อง ดังนั้นหลังจากหมิงฐานแต่งงานแล้ว จึงมิได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับหมิงฐาน เหมือนแต่ก่อนตอนที่ยังมิได้ออกเรือน หมิงฐานอยากจะพูดคุยกับเผยซื่อให้ชัดเจนมาตลอด แต่ก็ยังหาโอกาสเหมาะๆเปิดปากพูดไม่ได้เสียที ตอนนี้หัวข้อสนทนามาถึงตรงนี้แล้ว นางเลยกุมมือของเผยซื่อเอาไว้ เอ่ยคล้อยไปตามสถานการณ์ว่า หลังจากอาถานออกเรือน ท่านแม่ก็ยิ่งระมัดระวังตัวมากขึ้น คนทั่วไปมักจะพูดกันว่าบุญคุณที่ให้กำเนิดไม่ยิ่งใหญ่เท่าบุญคุณที่เลี้ยงดู อาถานก็คิดเช่นนี้เหมือนกัน ท่านเป็นมารดาของอาถานจะไปมาหาสู่สนิทสนมกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติอย่างที่สุด ไหนเลยจะถึงตาคนนอกมาสอดปากพูดได้ เผยซื่อกุมมือของนางกลับ ริมฝีปากขยับอึกอัก แววตาวูบไหว ในหัวใจพลันซาบซึ้งตื้นตันเหลือคณานับ หมิงฐานกล่าวขึ้นอีกครา แม่ลูกเขามีแต่ยิ่งนานวันยิ่งสนิท มีที่ใดกัน ยิ่งนานวันยิ่งเหินห่าง ท่านแม่อย่าจงใจ ไม่มาหาอาถานที่จวนอ๋อง เพราะกลัวผู้อื่นจะครหานินทาเด็ดขาดเลยนะเจ้าคะ ข้ากลัวว่าเจ้าจะยุ่ง ข้ามีอันใดให้ยุ่งกัน อีกอย่างต่อให้ยุ่งเพียงใด ก็ต้องปลีกเวลาออกมา สนทนากับท่านแม่ได้อยู่แล้ว หมิงฐานตัดบทคำพูดของเผยซื่อ เผยซื่อคลี่ยิ้ม ตีมือของนางเบาๆ ต่อไปหากมีเวลาว่าง ข้าจะมาบ่อยๆก็แล้วกัน หากเจ้าไม่มีอันใดต้องทำ ก็กลับจวนโหบ่อยๆเล่า แน่นอนอยู่แล้วเจ้าค่ะ จริงสิ เมื่อครู่ท่านบอกว่าช่วงนี้ท่านพ่อดูมีเรื่องกลุ้มใจ แต่ไม่ยอมบอกให้ท่านฟัง เขาเริ่มเป็นเช่นนี้ประมาณเมื่อใดหรือ หมิงฐานนึกขึ้นมาได้ จึงเอ่ยถามขึ้นมาอีกครั้ง เผยซื่อครุ่นคิด ก่อนจะตอบด้วยสีหน้าจริงจัง ก็ช่วงไม่กี่วันนี้นี่ล่ะ คงราวๆช่วงที่กลับเข้าราชสำนัก หลังจากจบงานล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วง หลักๆก็เพราะปกติ หากบิดาเจ้ามีเรื่องอันใด ก็มักจะเป็นฝ่ายมาปรึกษาข้าก่อนทุกครั้ง แต่คราวนี้ถึงแม้ข้าจะเอ่ยถาม เขาก็เพียงแต่บอกปัดว่าไม่มีอันใด ดังนั้นข้าถึงได้มาสืบถามจากเจ้าอย่างไร เช่นนั้น เดี๋ยวไว้ข้าจะลองถามสามีดูเจ้าค่ะ อย่าเลย เผยซื่อรีบปราม ถ้าหากเป็นเรื่องในราชสำนัก สตรีอย่างเราเราถามมากไปก็ไม่มีประโยชน์ อย่าให้เกิดรอยร้าวกับสามี เพราะเรื่องพรรนี้เลย เดิมทีหมิงฐานคิดจะพูดว่าสามีอนุญาตให้นางถามเรื่องต่างๆได้ตั้งแต่แรกแล้ว ทว่าเผยซื่อก็พูดขึ้นอีกคราว่า คงเป็นเพราะข้ากำลังตั้งครรภ์สมองคิดฟุ้งซ่านถึงได้หวาดหวั่นหัวใจขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ ถ้าหากมีเรื่องใหญ่อันใด ท่านอ๋องคงจะบอกให้เจ้าฟังแน่นอน ในเมื่อไม่ได้บอกเจ้า แสดงว่าก็คงไม่ต้องพะวงใจไป ก็จริง หมิงฐานพยักหน้าไม่ได้คิดมากอีก
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ